จ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่ห้วยครับ พาพี่น้องมาเฮ็ดหยังล่ะแม่
ตึกสะดุ้ง
ยายพลพาพี่น้องมาตึกสะดุ้งครับ
ฝนตกมันหลาย
ฝนตกวางเที่ยงนะครับ น้ำลงภูครับ มาเบิ่ง เป็นจั่งใด โอ้ ปลาอีไทใหญ่ครับ เพิ่นได้เด้พุ่น ในอันนั้นเพิ่น
เอาเป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจแหน่เด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ย ปลาอีไทใหญ่
ปาดแบบ
พี่น้องเบิ่งดู ใหญ่บ่
ตัวบักบิ๊กๆเลยครับมื้อนี้
ใหญ่บ่ ใหญ่บ่
ปลาอีไทแม่ไข่ครับ เป็นตามันอยู่ซั่น
มันไข่บ่
แม่น ปลาอีไทแม่ไข่ นี่ครับ ห้วยหม่องนี่นะ อันมาเลี้ยงควายอยู่ข้างอ่างนี่ครับ เราเฮ็ดสะดุ้งไว้ เบิ่งบรรยากาศครับ พู้น น้ำกำลังลงมาครับ มีเพิ่นตึกอยู่เทิงๆก็มีครับ บรรยากาศ ฟ้าหลังฝนครับ บรรยากาศดี
ปลาอีไทน่ะยกทันอยู่ดอก ปลาสร้อยมันเต้น
สะดุ้งติงแล้ว ปลาสร้อย ปาด อู้ มาอีกแล้วครับ ปาด ปลาอีไทใหญ่กับปลาสร้อยใหญ่ ปาด มาอีกแล้ว บ่ได้ถิ่มไปตัวนี้เนาะ คราวเดียวแล้วยกลงไปแล้วก็อันนี้เลย โอ้
ไข่ใหญ่ ไข่มัน
<laughs> ไปใกล้ๆอันนั้นแหละ <laughs> ใกล้ครับ <laughs> โอ้
สองตัวโลเลย
ปาด เหลืองอุยหุยครับ โอ้ ปลาอีไทใหญ่สองตัว
มันบ่ยังไงวะ
นี่เด้
นี่ปลา มันคนละปลาแม่นบ่
อันเดียวกัน อันนี้ตัวสีเหลือง
สอง มันไข่
เออ มันไข่
โอ้ ตัวใหญ่
ปาด แบบใหญ่กว่าฝ่ามือครับ หมาน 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 เอาเฮ็ดดีๆเพิ่นก็ดู <laughs> เอาอีก เอาอีกครับ เอาอีก อันนี้อัปเดตจากคลิปใหม่ล่าสุดเด้อครับ แล้วก็ช่องใหม่พร้อมครับ พาพี่น้องมาตึกสะดุ้งมื้อนี้ ได้จอกครับ <laughs> จอกกับใบบัว ถ้าเบิ่งรอบใหม่ครับ
จอกกับแหนมานำกันอะ
แม่น มื้อนี้วันที่ 18 ครับ 18 มิถุนายน 2566 ครับ ยามมื้อแลง เบิ่งบรรยากาศไปนำครับ ตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ดอกพุ้น บ่ค่ำง่ายดอกครับ จักหน่อยปลากะสิฮ้องแล้ว
แดดอ่อนๆ พาพี่น้องมาตึกสะดุ้งยามมื้อแลง
แม่นครับ บ่แดดพร้อมนะ บรรยากาศดี
คันปลาถืกบ่เมื่อย คันบ่ถืกเมื่อย
<laughs> มันก็สิถืกนั่นล่ะ ถ้าเบิ่งอีกรอบนี้ครับ เบิ่งพร้อมกันเลย ถืกช่วงปลามาบ่น้อย่างเบิ่งใกล้ๆ
มันท่วมมา น้ำหลายๆ ว่าหั่นเนาะ น้ำแบบอ่อน
บ่ได้ครับรอบนี้ โอ้ เบิ่งเนี่ย ปลาเราค้างไว้
พี่น้องได้ยินปลาดีดบ่เนาะ
เสียงปลาดีดในถุงยางแล้ว แพนด้าก็มานำเด้อครับมื้อนี้ สวัสดีไว้แน่แพนด้า
สวัสดีจ้า
มาให้กำลังใจยายพลครับ เพราะว่าบ่ได้อยู่ไกลบ้านเนาะ อยู่หม่องอัน หม่องทับพญานาค เอง เพราะว่าอยู่นี่ แม่น มาใส่มาจอดเลย มาเบิ่ง มาเบิ่ง
แต่บ่แม่นมันได้ดอก โอ้ย ได้ปลาหน่อย
เอา ถ้าเบิ่งบัดนี้ ยืนถ่าเลยครับ เดี๋ยวก็ถึงช่วงมันมาอีกดอก
มาเป็นหมู่เนาะ
นั่น เริ่มมาแล้ว
เห็นกระดอเด้
อัน ปลา โอ ปลาสลิด อัน เดี๋ยวเห็นโตนั่นแหละครับ บัดนี้ได้ปลาสลิดกับปลาหยัง ปลาอีไทย โอ้ ปลาสลิดใหญ่ ค่ำนี่ปะ
ปลาอีหยังฮ้อง
ปลาขาวสอยฮ้อง ไม่ คือเสียงมอไซค์เหรอแพนด้า มันเสียง
เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยน มันเสียง
<laughs>
ใส่มาเบิ่งตัวปลาสลิดครับ
มาเบิ่ง
ปาด นี่
ตัวใหญ่บ่
ตัวปลาสลิดใหญ่
ปลากระเดิด
<laughs> นะ ส่ำฝ่ามือครับ อันนี้ก็
เห็นบ่
มันเป็นจังได๋วะ
มันก็ปลา <laughs> มันปลาสลิดนี่แหละ ที่เขาเจ้าขายเห็นไหม
สลิด อ๋อ อันนี้
ที่เขาเจ้ายัดไข่มันนะ นั่นแหละ มีหยังเต้น ว้าว ว้าว มาแล้ว อู้ ปลาอีไทย ว้าว มาอีกแล้วครับ ไข่พร้อมเดียวเห็นแล้ว
ปลามีไข่
มีปลาอันแบบ ปลาขาวสอยเต้นคือยังตอนแรกๆ เนาะ
อ๋อ ปลาอันเต้นออก
เออ เต้นออกเบิดครับ สะดุ้งจักเซนนี่แม่ ฮะ
3 เซน
3 เซนครึ่ง ในรอบนี้ครับ <laughs> หลายเติบ สิเห็นตัวใหญ่อีกอยู่บ่เนาะ มา เอาลงบ่โดนเลยครับ เอาลงคราวเดียวครับ
เอาลงโดนบ่ได้ น้ำพัดแฮง
แม่น จะเห็นปลานั่นนะ ปลาหยัง ปลากด
บ่มี
บ่มีบ่
ปลาบ่มีปลากด
ปลาเสี่ยมบ่มี
แต่ห้วยเผิ้ง
มา
ปีกายตึกถืกอยู่ห้วยเผิ้ง
ถ้าเบิ่ง ก็สิบ่มีบ่ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง บ่เทื่อมันมี
ตึกกับพ่อใหญ่ ปลาเสี่ยมยามมื้อแลง
ปลากดปลาเสื่อมเนาะ ปลาเนื้ออ่อนครับ นั่น เอาลงคราวเดียวครับ
ได้เลยเหรอบ่
เอาเบิ่ง
มันดิ้นบ่
ถ้าเห็นสะดุ้งสิตีง บ่ตี นั่น
ปลาอีหยัง
ปลาอีไทย อีกแล้วครับ อีกแล้ว มาอีกแล้ว หมานหมานครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ เป็นกำลังใจครับ
ปลาเล็กปลาน้อย
<laughs> ปลาเล็กปลาน้อย เบิ่งกันแบบยาวๆ ครับ นั่น ลาวตัก เออ ลาวตักกันชำนาญขึ้นเด้ ไม่ ลาวตักแบบบ่ชำนาญปานใด
โอ้ ก็คือเข้าโรงเรียนใหม่แหละเนาะ
จั่งถ่าเบิ่งในอันถุงยางลาว เดี๋ยวสะสมไว้เรื่อยก่อน
มันถือว่าได้หลายโลแล้วบ่นี่
หลายเด้ เพราะว่ามันมีแต่ปลาใหญ่แหม
ปลาไข่ใหญ่ๆ เนาะ
แม่น
ปลาไข่
บางอย่างไปคนละทางบัดนี้คือแล้ว มันแบบตั้ง
น่าจะแบบเสมอกันแล้วมั้ง สามัคคีกันแล้ว เมื่อกี้มัน
เบิ่งทางนั้นอีกครับ พี่น้องฟังทางนั้นเพิ่นได้บ่ พู้นหม่องไปหาเห็ดครับ เทิงพุ้นละ ยกอีกแล้ว มันมาเป็นหมู่อยู่ มันมาเป็นหมู่อยู่ เอาปลาหน่อย เอา เอา มาเบิ่ง ยกได้บ่ล่ะ หนักแล้วบ่ ปาด ออกมาคราวเดียวเลยครับนี่
เอาละ
ออกมาบางบ่าย 3 ครับ
เอา
โอ้ หลาย
เอา
ครับ
พุ้นน่ะ
เอา อันนี้มันก็เป็นบาดบาด
โอ้ย มันปีนปลาไม้ปลาไหลมา
ปาด ปลาอีไทยไง อันนี้แพนด้าสิเอาเมือปิ้งซะก่อนครับ อันนี้พ่อใหญ่เมาก็สิเมือปิ้งคือกัน พ่อใหญ่เมาสิเมือเปลี่ยนพ่อใหญ่นะ แล้วพ่อใหญ่นะก็สิมาครับอันนี้ ปาด สะออนปลาอีไทย ซ้ำปลา
แต่อันใหญ่ๆ เพิ่น
ปานปลาตะเพียนอันนี้ แบบเกือบซ้ำปลาตะเพียนเลย
เอา
ก็สะออน เอามาปิ้งกินแลงครับ
บอกพ่อแพนด้ามายกเด้อ ยังหางหนึ่งบ่ทันได้ยก
พุ้นน่ะ
อันยกมือบ่
สะออนอันนี้
บ่แล้ว ยกหางคือกันนี่แหละ
เอาอยู่ไส
ที่คุณสะดุ้งก็อยู่ในหันในถุงน่ะ
มีหยังบ่ หึ ตีงอยู่ <laughs> ปลาอยู่ รอบละโตละใดอยู่ครับ คันหมานก็สามสี่ไปจั่งซั้น ส่วนหลายมีแต่ปลาอีไทยครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่นะก็สิมาครับจักหน่อย หาเบิ่งลุ้นรอบนี้ครับ ได้อีกแล้ว เมื่อคืนนี่แม่มาได้อยู่บ่
ได้อยู่ แต่ปลาเสี่ยม
ปลาเสื่อมบ่
ปลาเสี่ยม ปลาดุก ปลาดุกตัวหนึ่ง
เมื่อคืน
โลกว่า
ปลาดุกใหญ่ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกอยู่ครับ แต่ว่าหังบ่แฮง
พอมิดแล้ว มิดแล้ว
บ่แฮง บ่แฮงส่ำเว็นนี่ พุ้น กบฮ้องฝั่งพุ้น
เมื่อคืนฝนตก อันกบฮ้องว่าซั่นเมื่อคืน แซวแซวแซวอยู่
อยู่แถวนี้บ่
กบของบ่เห็นฮวงมันดอกหวา
อยู่ทางนี้บ่
กบหลายทาง
แถวนี้ว่าซั่น
เขียดน้อยก็เอา เอาอยู่เมื่อคืน
มาเบิ่งครับ ติงบ่ ติงอยู่ ติงอยู่ รุ่นน้อยครับ ไซส์ใหญ่มาเบิ่งอีกก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งไซส์ใหญ่ครับ เป็นจั่งใดครับรอบนี้ ตัวหนึ่งครับ ใส่พอดีปิ้ง
บาดละโตก็ยังดีเนาะ
มันดีแล้ว ถือบาดละโต มา เอาอีกครับ
ไข่ที่ค่อยดีดไปบ่ไข่ดอก
รอบนี้มิดครับ เบิ่งแบบยาวๆเลยครับ พุ้น เบิ่งบรรยากาศท่านำพุ้น
ยามแลง มันปลาซอยขึ้นมา มาฮอดซื้อสะดุ้งเพราะมันเต็มตัว ซอยย่านมันเข้าอยู่ดิ
เป็นไดรอบนี้ มิดครับรอบนี้ เอาไหม
คนเกิดมาเขาก็มาตึกสะดุ้งอันนี้เด้อได้
อีหยังปุยไป โอ้ รุ่นน้อยครับ ปลากระเดิดน้อย เป็นจั่งใดครับรอบนี้ หนึ่งตัวครับ ใส่น้อย เติมกันครับ
เบิ่งอยู่เด้บัดนี้เนาะ เบิ่งบ่
เพิ่นเมือเลย ฮะ ปลามันห่างบ่เนาะ ที่มันตึกอยู่เทิงพุ้นแหละ ปลามันเริ่มห่างบ่ครับ มันค่ำ หรือว่ารอบค่ำมันสิมาอีกบ่ เอาถ้าเบิ่งซะนะ บ่เทื่อมีไซส์บิ๊กอีก มาแล้วครับ มา โอ้ย โอ้ย รอบนี้ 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 นั่น หนึ่ง สอง สาม ไซส์บิ๊กมาแล้ว มาอีหลี เหลืองอุยหุยอยู่ <laughs> สะออนปลาอีไทย หาเบิ่งอีกครับ นี่ไง ปาด
มีไข่ด้วย
ตัวละครึ่งโลโลด <laughs> ฟังเสียงโลด อ่ะ เอาลงอีก เนี่ย พอได้ตื่นเต้นอยู่ นะ ลุ้นนำกันสดๆ เดี๋ยวรอบนี้ว่างเปล่าครับ เอาใหม่ <laughs> เอารอบใหม่ แต่ปลากระเดิดหลายรอบนี้ มาแล้ว เห็นดิ้นแล้ว นั่น สามครับ ใส่ปานกลางอันนี้ ข้างล่างกะดิ้น อ่ะ เบิ่งอีกครับ ปลาอีไทยแม่ไข่เนาะ ปิ้งกินกับตำบักถั่วเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บ ข้าวแลงซะละ ใส่มาอีกจักฝูงอยู่บ่ โอ้ย แม่ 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 มีปลาอยู่เด้ หุ่น <laughs> ปลาสลิดบ่ดิ้น
เพื่อนเบ็ดต่อ
<laughs> มีปลาสลิดเสย เพิ่นหังบ่ดิ้นครับ ปลาสลิดใหญ่ ปลาสลิดแดดเดียว ก็แซ่บเด้ออันนี้
ปลาสลิดตัวนี้ตัวใหญ่
วิวหม่องตึกสะดุ้งครับ มองเห็นภูเขาแล้วก็เป็นป่า ทางพุ้นสิเป็นทุ่งนาเพิ่นครับ ป่าหญ้า บรรยากาศดีแฮง ตะเว็นกำลังสิตกดินพร้อมครับ สะดุ้งติง โอ้ ไซส์ใหญ่ ปลาอีไทยแม่ไข่นั่นแหล้ว
บ่
นะครับ ตัวบักใหญ่เลย บาทละโต ลางบาทก็สองโตสามโต
ลางบาทก็ฟ้าว
เบิ่งแบบใกล้ชิดเลยครับ มันห้วยมันยาวลงไปพุ้นเนาะ
กว้างเนาะ ห้วยกว้าง
เพิ่นใส่ด่างนะพุ้น เพิ่นหาปลา ใส่กลางครับ อันนี้ มาอีกหนึ่งตัวครับ มันเริ่มห่างแล้วเนาะแม่ เริ่มห่าง เริ่มแบบบ่เห็นหลายบาทเลยครับ อื้อ นั่น <laughs> กำลังเว้าพอดี <laughs> ปลาขาวสร้อย
เพราะมันเต็มเนาะ
ปลาขาวสร้อยขึ้นมาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเอายกอีกจักสองบาท ยกจักสองรอบครับ แล้วก็ฝากไปนำพี่นำน้องส่ำนี้ซะก่อน ยกจักสองบาทครับ เบิ่งจัก 2-3 นาทียาวๆ แล้วก็กำลังสิมืดพร้อมครับ
มันแล่นหาปลาหญ้า
มันแล่นหาปลาหญ้า
แดงๆ
ส่วนสิขึ้นมาฮอดพี้
ส่วนสิขึ้นมาฮอดพี้
มาเบิ่งจัก ยกจักสองรอบครับ สดๆ เลย ถ้าแม่นหมานก็แถมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็สิยก แต่ว่าหลังจากอันปิดคลิปแล้วก็ผมก็สิยกซะก่อน ยกเปลี่ยนยายพลก่อน ซ้ำพญานาคมาครับ
สอยมันอยากขึ้นเป็นคลื่นก็มีขึ้นเปล่า บ่เห็นบ่เฮาเปียกปีกาย ขึ้นเด้งๆ เด้งๆ
บาทแรกมิด อาจสิมีเซอร์ไพรส์บาทสอง
ปลาอีไทยเศร้าแล้วบ่
ปลาอีไทยครับ หลายรอบแล้วครับ เป็น 10 รอบแล้วมิดแล้ว ปลาบอนครับ ใกล้ๆ ปลาอีไทยนะ มาแตะพ้น รอบนี้
ปลาหยัง
ปลาอีไทย
อันนี้คือตัวดำๆ
หาแถมสั่น แถมไปอีก เบิ่งยาวๆ สั่นนะครับ มันบ่ทันมืดดอก
ตักของเลย ตักปลา เอาตัวน่ะ <laughs> ไปบอกว่ามาสิ เราคิดชั่วโมงแล้วก็สิได้อยู่เด้ คืนนี้ก็ไฟมองๆ อยู่นำกันนี่ล่ะ ในบันทมิน อีสนมน้ำเซาไหลมันก็เซามาเนาะ คือมันเบิดบ่ฮะ
มันเบิด มันน้ำบ่ไหลแฮง มิดอีหลีครับ เดี๋ยวผมสิยกเบิ่งก่อน เดี๋ยวฝากนำพี่นำน้อง เดี๋ยวมุม 360 องศาครับ มาทางพี้ครับ ฝากไว้นำมุม 360 องศา บรรยากาศรอบๆ ครับ พุ้นพญานาคมาแล้วพุ้น
มาแล้ว
คือว่าต้องแม่นละ แสงไฟ เสียงรถ แสงไฟพุ้น อันนั้นทางบ้านครับผม บรรยากาศรอบๆ ครับ เอาอีกบาทหนึ่ง โอ้โห รุ่นใหญ่มากเลยครับ ปิดท้าย เอา ปิดท้าย โอ้ ปลาอีไทยใหญ่
ตัวสองบ่
สองเลย โอ้ เสียงอึ่งเทิงๆ ฮ้องแม่ สองครับ ปลาอีไทยใหญ่ มาเบิ่งใกล้ๆ อีก
สองตัวนี้ยังได้โลอยู่เนาะ
สะออน มันก็เป็นตามันอยู่เด้
มันหลาย มันหลาย มันถือตัวใหญ่
จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ
น้องผู้อยู่มีแฮงเด้อ สุผู้ทุกคน สวัสดีจ้า
สะออน เอา เออ ลืมตัวละ ลืมยกปลาโซ่ ยกได้บ่ ยกไปได้บ่
ได้ก็ได้
บ่ต้องออกมา แต่ว่ายกแต่ เออ ยกแต่นี่แหละ ผลงานครับ ยกบ่ขึ้นแล้วนะคุณนะ <laughs> หลายเติบครับ มันเป็น 10 กว่า
หอมปากหอมคอ
อ่ะ
แม่นอยู่บ่ มันพอตาอยู่บ่